อันนี้2 ขวบอ่ะ
ใช่ครับ2 ขวบประมาณข้าว
กินไหมกินไหม กินไหม ต้องกินให้หมดก่อน รอรอ
ลูบหัวได้นะลูกนะลูบหัวน้องดิ
มันเคี้ยวอยู่ มันเคี้ยวอยู่
ใช่
โอ้ ทำไมมันนานจัง
อ่าชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้มันสั้นไป
กินไหม ทีนี้มันสั้นไปอ่ะ
อืม
อันนี้มันเล็กเกินไป
เล็กเกินมาใส่นี้
ใส่นี้อ่ะ
อ่า กินเยอะๆนะบอกเขาด้วย
กินเลยๆนะ
นี่แน่นอนน้องกินเยอะ
อืม
โอ้น
แล้ว
อืมอืม
ะ
ขออีกไม่เป็นไรกินไหวอยู่ยังกินไหวอยู่ครับผม
อ่า
โอ้กินไหวอยู่
อ๋อชิ้นใหญ่ไปเลย
ชิ้นใหญ่ไปเลย
กินเลยลองลูบหัวดูนะลูบหัว
ลูบหัวดิลูบหัวดิ
ชอบไม่จับลองลูบดู แบบนั้นแหละครับ
อ่าต่อ
จะหมดแล้ว เอาสองอันแน่ มันจะหมดแล้ว อีกนิดเดียวจะหมดแล้ว
ไม่ <laughs> พอแล้วเอาลูบหัวลูบหัว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับผมหมดแล้ว
โอ้ยมันจะตามมาด้วย
โอ้มันยังไม่อิ่มไงลูกมันหิวอีกไงเอานิ้วให้กินดีไหม
แล้ว
ไม่เอาเอาไปนู่นไปครับไปนี้
ไม่เอาไม่ กินให้กินขาวทางนี้ครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบา
ครับผม
บายบาย
ย